ผมไม่เคยทำคลิปนะครับผมซื้อมาผมไม่ค่อยได้ขับเลยเพราะปกติผมจะชอบขับรถเล็กมากกว่า ไปแล้วลูกลูกรักกู คำเตือนเด็กที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรถามพ่อถามแม่ถามปู่ถามย่าถามตาถามยายก่อนที่จะดูคลิปนี้เพราะเป็นคลิปเต็มระบบที่สุดของที่สุดแล้วอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครถ้าจะตายก็ตายในที่ปิดเด็กที่กินน้ำกระท่อมหรือว่าต้มน้ำกระท่อมดูคลิปนี้ผมแบบยันยันจบนะไอ้พวกสถุนหมาสันดานหมาทั้งหลาย สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างนะครับวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนก็ไม่ว่างนะครับช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์แบบย่ำแย่มากเลยนะครับบ้านเมืองทั้งอะไรนะครับทั้งโควิดด้วย คือคลิปนี้ผมไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับคลิปนี้ผมอาจจะแบบเป็นคลิปที่แบบ ก็คือผมสุดๆแล้วเศรษฐกิจแบบนี้แล้วน้องๆไม่เคยเห็นใช่ไหมว่าผมมี S พัน อาร์ อาร์ ผมไม่เคยทำคลิปนะครับผมซื้อมาผมไม่ค่อยได้ขับเลยเพราะปกติผมจะชอบขับรถเล็กมากกว่าบิ๊กไบค์ผมก็ต้องเสียสละเนาะผมสุดๆจริงๆนะครับน้องๆก็คือ ผมจะขายจะขาย S พัน อาร์ อาร์ นะครับผมซื้อมาคันนี้ก็ไม่กี่เดือนนะแต่ยังไม่เคยทำคลิปนะก็อาจจะเป็นคลิปนี้คลิปสุดท้ายของ บี เอ็ม นะครับก็คือผมแย่เอาง่ายๆดีกว่าทุกคนเห็นผมแบบทำรถยกล้ออะไรนะครับคนเรามีต้นทุนทุกคนนะครับผมขายนะครับผมบอกได้เลยว่าผมขายเราไม่อายนะครับผมจะขาย S พัน นะครับแต่ผมจะหาพ่อค้ามาซื้อเลยวันนี้ก็คือคลิปนี้อย่าผม on air ง่ายๆผมไม่พูดเยอะนะเอาง่ายๆว่าคนเราแม่งคือผมขายผมต้องเป็นเงินไปใช้หนี้เขานะเพราะผมก็ติดหนี้เรื่องอ่าหลายอย่างนะครับเรื่องรถเรื่องอะไรนะครับเราต้องไปใช้หนี้เขาเดี๋ยวผมลองไป search ดูดิมันมีรถพ่อค้าอยู่แถวไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะ มหาชัยพระรามสองแถวพระรามสองเห็นเขาโพสต์ว่าโพสต์อันนี้อยู่อะครับน้องๆแต่จริงๆผมเป็นเพื่อนกับเขาเขา Facebook นะครับเขาบอกว่าอ่ารับซื้อรถบิ๊กไบค์ให้ราคาสูงนะครับนี่ครับดูนะครับอาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่เขามีเบอร์หน่อยนะอย่าผมโทรไปเลยนะครับผมจะโทรไปแบบสดๆเลยว่าเขาซื้อเท่าไหร่ผมขายจริงคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายเลยเอาง่ายๆว่าแบบคนเรามันแย่โทรไปหาเขาเลยครับ ผมไม่รู้จักนะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
พี่ร้านบิ๊กไบค์ที่อยู่มหาชัยปะครับ
ครับผมครับครับ
อ๋อพอดีผมจะสอบถามว่าพอดีผมมี S พัน อาร์ อาร์ ครับปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ เอ้าไอ้เหี้ยตัดสายกู
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับเป็นเป็นสี tricolor ป่ะครับ
สีไตครับ
ไม่เท่าไหร่ครับผม
ไม่ตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมเปิดดูแป๊บนึงไม่ประมาณ หกพันสี่ร้อย ครับพี่
หกพันสี่นะครับหกพันสี่สี
ครับผม
tricolor เอ่อ ถ้าถ้าผมเออแล้วของแต่งมีอะไรบ้างครับ
ของแต่งผมมีท่อแล้วก็มีเอ่อคาร์บอนนะครับพี่คาร์บอนทั้งคันเลย
คาร์บอนเป็นคาร์บอนตัวรีเบอร์เกอร์ป่ะ
ใช่ครับพี่
อ๋อแล้วก็ท่ออาคาใช่ป่ะ หรือ เอ อาร์ ครับ
ท่ออาคาครับ
อ๋อท่ออาคาถ้าเบื้องต้นผมประเมินเอ่อราคาอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดเนาะครับผม
ผมว่าจะถามสอบถามว่าเนี่ยผมโทรแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้พี่อะมาดูพี่แบบสะดวกมาปะครับ
ได้ครับได้ครับไม่ทราบว่าลูกค้าอยู่ไหนครับ
ผมอยู่แถวคลองสี่ครับพี่เดี๋ยว
อ่าฮะ
ผม add ไลน์พี่ไว้เนาะแล้วเดี๋ยวผมส่งโลให้พี่แต่เอกสารมันต้องใช้อะไรบ้างอะพี่
ได้ครับ เอกสารก็คือมีบัตรประชาชนนะครับรบกวนเตรียมไว้ผมสามใบแล้วเดี๋ยวพวกชุดโอนอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเตรียมไปให้นะครับ
อ๋อ
อันนี้เล่มมีเลยป่ะครับ
เล่มผมเลยเป็นชื่อรถผมเองเลยครับ
อ๋อชื่อตัวเองเลยใช่ไหมครับโอเคเพราะว่าผมผมอันนี้ราคาที่ถ้าลูกค้าผมรบกวนนิดนึงนะ
ครับผม
ถ้ารถไม่ล้มไม่ชนไม่มีตำหนิก็คือผมประเมินไว้ที่ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดเนี่ยผมไม่ต่อนะ
ครับผม
ก็คือผมจบตามไหนตามนั้นเลยนะครับอ่าประมาณนั้นครับผม
ครับ ก็คือประมาณอีกกี่อีกกี่ชั่วโมงอะพี่ไกลป่ะพี่จากมหาชัยตรงนี้มา
ผมผมอยู่มหาชัยคลองสี่ก็น่าจะอ่าประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม
ก็คือพร้อมจบสดเลยใช่ไหมครับพี่
จบสดเลยครับเดี๋ยวผมผมใช้ผมรบกวนเดี๋ยวผมจ่ายหน้างานเลยนะครับ
เนาะ
อ่าผมจ่ายหน้างานเลย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอ add ไลน์พี่ไปหน่อยนะพี่มี ไอ ดีไลน์ป่ะพี่
ได้ครับได้ครับอ่า ไอ ดี Line The Bell ห้าห้าครับ T H E B E L L นะครับ
โอเคเดี๋ยวผมส่งโลไปอันนี้เลยนะครับพี่
อ่า ได้ครับได้ครับพี่ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมออกไปเลยนะ
โอเคโอเคขอบคุณมากครับ โอเคครับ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 
ครับผม ครับสวัสดีครับ
กูเตรียมไว้แล้วยังไงกูก็ต้องขายครับน้องๆคือมันเป็นสถานการณ์ที่แย่เนาะเลวร้ายผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายนะครับ ก็คือมันต้องขายว่ะจริงๆผมเห็นผมอย่างนี้นะเว้ยก็เป็นการแสดงเป็นคลิปอะแต่แบบอันไหนมันอันไหนมันขายได้ก็ต้องขายอะเพราะเก็บไว้ก็ไม่ได้ขับก็ไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวผม add ไลน์เดี๋ยวผมส่ง location ไปแล้วก็เดี๋ยวให้ให้ของมารับถึงที่เลยจริงๆคนงงว่าเฮ้ยเตรียมเปล่าเตรียมไอ้เหี้ยรถกูซื้อตั้งนานแล้วครับแต่กูไม่เคยลงครับปกติกูจะขี่แบบรถเล็กครับ X-Max N-Max ครับแล้วก็ Aerox รถเล็กๆพวกฟินฟิน ไอ อาร์ สิบห้า อะไรพวกนั้นครับแต่รถใหญ่ๆไม่ค่อยขี่เพราะเดี๋ยวนี้มันทั้งเคอร์ฟิวทั้งอะไรก็ไม่รู้ก็ช่วยๆกันผมเสียดายนะเว้ยเสียดายจริงๆเตรียมไว้หมดแล้วเอกสารทะเบียนทะเบียนผมพร้อมแล้วเสียดายจริงๆนะครับน้องๆก็ไม่มีอะไรมากมายนะเดี๋ยวรอไปเอาเดี๋ยวผมโทรเดี๋ยวผมส่งโลให้เขาก่อนเนาะเดี๋ยวไปเจอกันเลยว่าซื้อจริงขายจริงหรือเปล่าดูว่ากูจะปั่นหรือเปล่าสถานการณ์แบบนี้แย่ๆอย่างนี้ก็ต้องขายใช้หนี้นะครับเนาะผมก็แย่แล้วนะช่วงนี้ใครไม่เห็นออนช่องผมก็ไปแล้วเนาะเดี๋ยวไปเจอกันเลยไม่มีโก้ละช่วงนี้เป็นคลิปเศร้าๆหน่อย งวดนี้ซื้อกันเลยนะครับน้องๆไปแล้วรถกูเตรียมเอกสารงานสุดปะนี่หน้ากูนะดูด้วยกูก็ไม่ได้อะไรจากสปอนเซอร์จากร้านนี้นะครับก็มาซื้อขอซื้อขายน่าจะใช่คันนี้นะ เอาวะ ไม่ใช่ครับ พี่มาดูรถใช่ไหมครับ
เรื่องบิ๊กไบค์อะครับ
โอเคเดี๋ยวพี่จอดตรงนู้นเลยบิ๊กไบค์ของแท้ก็คือไม่ได้อะไรเลยก็คือง่ายๆอ่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องซื้อเงินสดเลย จบการโอนอย่างเดียว ใช่ปะ เสียดายนะเว้ยน้องๆโอ้โหแม่งพี่อันเนี้ยที่โทรมาแก
โทษครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูไมค์นิดนึง
ครับผม
อ๋อโอ้ไม่ได้ขี่เลยเหรอครับเนี่ยเจ็ดพันกว่า
โอ้โห ใช่อะพี่
ครับ แต่ต้องอันนี้ผม
อ้าวเจ็ดพันโลแล้วเหรอวะ
เจ็ดพันโลครับ
แล้วกูดูไงหกพันวะ
คือเอาเมื่อกี้ที่แจ้งผมหกพันใช่ไหม
เออผมดูตรงไหนวะ
ก็คือมันจะมีทริปอ๋อหกพันสี่โทษทีครับ
เออผมก็งงอยู่
อ๋อโทษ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 ครับ คือต้องบอกก่อนว่า
เมื่อกี้เจ็ดอะไรมันคืออะไร
เจ็ดพันเจ็ดอันไหนนะอ๋อเจ็ดร้อยกว่าครับผมดูผิดโทษทีครับมันต้องดูตรง
เนี่ย อ๋อ
โอดิโอ ครับ
อ๋อนี่ไง
อ่า คือ บี เอ็ม เนี่ยเราต้องดู ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่สามารถกรอไมล์ได้อยู่แล้วครับ
อ๋อลูกค้าโดนเยอะเหรอพี่
ลูกค้าโดนเยอะครับเพราะว่า
แต่เนี่ยพี่จะดูได้ว่าว่าผมกอไม่กอ
ผมดูได้จากสภาพรถครับดูรถรู้แล้วก็ต้องดูพวกจานดิสพวกจานดิสพวกอะไรเงี้ยครับ
อื
ถ้ารถไม่สามสี่หมื่นเงี้ยจานดิสมันจะเป็นรอยหรือรถล้มรถชนเนี่ยหนึ่งถ้าคุณไม่เปลี่ยนอ่าแล้วก็พวกไอ้ตรงใต้เนี่ยครับพวกเนี้ยคือรถรถมือสองเนี่ยเราเราต้องดูนิดนึงเพราะว่าที่ผมมาซื้อรถเองต้องบอกว่าผมคัดทุกคันคือบางทีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่อะไรเงี้ย
ม อืม ครับผม
ไม่มาดูรถเลยวันนี้ผมก็ส่งไปเชียงใหม่คันหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือซื้อปุ๊บเนี่ยเขาไว้ใจเราไงเราต้องเลือกคุณภาพให้เขานิดนึงประมาณนี้ครับ
แต่เมื่อกี้พี่บอกราคาผมแบบคร่าวๆก็ประมาณห้าสิบ อันนี้ใช่ไหม
ห้าสิบเจ็ดเนาะ
ห้าสิบเจ็ด
อ่าฮะก็คือตามที่ตกลงไว้เลยครับเบื้องต้นเนี่ยรถกิ๊บมากกิ๊บเลยแหละเพราะว่าสี สีทุกอย่างอันนี้เดิม
อ๋อพี่ดูรู้เลยเหรอครับพี่
ครับเพราะว่า
สุดจริงวะก็รถแม่งผมซื้อมาก็แบบอันนี้เลยนะพี่ผมก็ซื้อมาหกสิบอ่ะผมก็พูดตรงๆอ่ะ
คือสีเนี่ยถ้าเกิดทำนะครับถ้าเกิดทำเนี่ยพวกเส้นเนี้ยเส้นอย่างเงี้ยครับมันจะไม่ไม่ลงเพราะว่าเส้นเนี้ยเป็นเคลือบแลกเกอร์มาเคลือบอีกทีนึง
อืม อ่า อ่า
ถ้าเกิดรถมีล้มมีอะไรอย่างเงี้ยเส้นมันจะไม่คม
อ๋อ
อ่าแล้วแล้วผิวเนี่ยเราสังเกตได้เลยผิวเดิมจะไม่เป็นเปลือกส้มสีผิวมาจากโรงงานสีเดิมจะไม่เป็นเปลือกส้มแต่ถ้าเกิด
อันนี้สอนวิธีการดูรถด้วยอ่ะผมจะได้แบบเวลาผมจะได้ซื้อผมจะอ่าผมจะได้ซื้อคันใหม่อ่ะ
ครับ เผื่อเผื่อพี่ซื้ออันนี้อันนี้เป็นเป็น อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับน็อตแผงคอนะครับอันนี้เปลี่ยนมาหนึ่งถ้ารถเปลี่ยนแผงคอมาเปลี่ยนน็อตมาเราต้องดูใต้ครับ
ใช่ครับ
เห็นไหมฮะ
อย่างเงี้ยอย่างนี้อ่ะ
อย่างนี้คือเป็นใต้เดิมใต้เดิมคือแสดงว่าโอเคเพราะว่าเอส
รู้เลยว่ารถเดิม ถ้าเปลี่ยน
พันข้อเสียของ เอส พัน คือน็อตนี้จะแตกครับ
ใช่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 
อ่าข้อเสียนะฮะ
ที่ผมเปลี่ยนนี่คือมันอยู่ดีแม่งแตกมันเองผมก็งงกัน
อ่าใช่ใช่ใช่มันมันมันค่อนข้างอันตรายนิดนึงต้องเปลี่ยนนิดนึงนะครับแต่ว่าเราต้องมาดูว่ารถถ้ารถไม่ล้มไม่ชนเนี่ยคือรถถ้าเกิดมันจำเป็นจริงๆตอกแผงคอแน่นอนอันเนี้ยคือไม่มีไงอ่าเราต้องดูให้มันสมเหตุสมผลกับตัวรถและสีรถแล้วก็ไมล์แต่อันนี้ผมคิดว่าเป็นคุณภาพเกรด
ใช่ อ่า
A เลย
อันนี้ถ้าถ้ามันร้อยเปอร์เซ็นต์ดีพี่ให้ประมาณเท่าไหร่คันนี้
ก็อย่างที่คุยครับก็คือผมบอกแล้วว่าผมไม่ต่อหน้างานจบที่ห้ห้าสิบเจ็ด
อืม
ผมจบกับกับคุณพี่ที่ ห้าสิบเจ็ด เนาะอ่าครับผมก็ตามนั้นเลยด้วยสภาพของแต่ง
แต่เดี๋ยวพี่ต้องมีลองลองขี่ลองอะไรดูใช่ไหม
ได้ครับขออนุญาตลองนิดนึงนะครับแต่เบื้องต้นเบื้องต้นเบื้องต้นด้วยสภาพ
ก็ดูในภายนอกก็ถือว่า
จบครับจบจบจบผมจบผมจบผมไม่ต่อ
จบ คือคุณจบแต่ผมก็ก็จบเหมือนกันตอนนี้ผมที่ผมขายก็ผมผมแย่ผม
อ๋อ
ผมจริง
ผมผมมีให้ร้อยละยี่นะครับ
โอ้โห
พูดได้ พูดเล่นนะครับแต่แต่นี่แล้วครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวช่องกูไปหรอกครับพี่
ก็ ก็ ตามนั้นครับคุณภาพผมว่าคิดว่าน่าจบครับเอกสารรถเนี่ยจะมีตรงตรงนี้นิดนึงเราดูตรงหน้าผู้ใช้นะครับ
อ๋อ
หน้าผู้ใช้ตามคสรถนะครับตัวคันนี้เป็นรถปีสิบแปดนะครับรถปีปีสิบแปดสีขาวแดงดำ
อ๋อคันนี้ปีสิบแปดเหรอพี่
ปีสิบแปดครับสี tricolor ครับเวลาอ่าหกหนึ่งสิบแปดครับผมแล้ว
อ๋อหกหนึ่งหกหนึ่งก็ปีสิบแปดเหรอ อ๋อไม่ใช่สิบเจ็ดเหรอพี่
ครับสิบเจ็ดคือคศผลิตครับ
อ๋อ
รถเขาจะผลิตสิบเจ็ดอ่า
อ๋อดูกันตรงนี้ซื้อรถดูตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ ครับผมก็จะดูสองที่ครับ
อ๋อผมไม่รู้เออผมบอกพี่ว่าปีสิบเจ็ด
แต่บางทีถ้าถ้าเกิดมันห่างเกินสามปีอันนี้ต้องมาดูยืนยันตรงนี้เพราะว่ารถลักจดละแล้วก็หน้าเล่มอ่าหน้าสิบหก
อ๋อ
สิบแปดอันนี้พออ่าภาษีพรบไม่ขาด
อ๋อใช่ครับ
ครับแล้วก็
เพิ่งต่อมา
อันนี้หน้าสิบแปดใสครับก็ไม่มีอะไรหน้าสิบแปดใสคือถ้ารถมีอุบัติเหตุหรือว่าแจ้งประกันตรงนี้เขาจะลงว่ารถระงับการ หยุดใช้งานนะครับหรือไม่ก็ทะเบียนระงับ
อืมอันนี้คือก็เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตลงคลิปนี้ไว้เพื่อความรู้
ได้ครับได้ครับพี่คือ
คือคือขายด้วยก็มันจะได้มีความรู้
อ่าผมไม่พาดพิงกับที่อื่นเนาะก็คือเราเราลูกค้าที่จะซื้อรถนะครับรถมือสองเนี่ยเพราะบางทีเนี่ยถ้ารถเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยเราอาจจะดูไม่ได้ดูเองไม่เป็นว่าตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะสีบางทีคือเขาทำมาเนียนกริบเลยนะหรือไม่ก็เปลี่ยนใหม่แต่ถ้ารถที่ทุกจุดเนี่ยอย่างน็อตเนี่ยหลักๆสำคัญพวกน็อตแข็งน็อตแข็งต่างๆเนี่ยครับน็อตพวกนี้สำคัญหมดนะในการซื้อรถมือสองนะเพราะว่าหนึ่งผมจะบอกว่าคุณจะถอดน็อตตัวนี้รถคุณต้องมีอะไร
ครับครับ ได้ครับ อ๋อ อืม
ถูกไหมครับอ่านอกจากคุณจะใส่ของแต่งหรือว่าอย่างเงี้ยแต่มันคงเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะถอดน็อตสวิงอาร์มยกเครื่องลง
ครับผม
อะไรเงี้ยน็อตแท่งเครื่องน็อตอะไรเงี้ยครับแต่โดยรวมก็ถือว่าผมจบนะครับ
อืม โอเคเดี๋ยวพี่ก็ไปเขาพี่ต้องขอลอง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 ขับหน่อยนึงใช่ป่ะครับพี่
ครับผม ครับ ครับผมอันนี้ยกล้อได้ไหมครับ
ก็ไม่ผมไม่ได้ยกนี่พี่ไม่เคยยกเลยไม่เคยครับ
อันนี้เคยยกล้อไม่เคยนะครับไม่
ผมยังบอกเลยพี่ผมทำ YouTube เนี่ยคนยังไม่รู้เลยว่าผมซื้อรถนี้มา
เหรอ
ใช่
อ๋ออ๋อนี่พี่ใช่พี่เบิร์ดวันวันว่างว่างว่างๆอะไรมา
ไม่ใช่ครับพี่อันนั้นมันคนละคนแล้วเปล่าพี่อันนี้ผมทำลงอันนี้เฉย
อ๋อครับผม
ไอ้เฮียนั่นอย่าไปคุยกับมันเลยเฮียนั่น
อ๋อ
มันชอบยกล้อ
เนาะเอาไอเห็นผมเห็นเอารถยามาฮ่าไปลงนา
ใช่ครับ
โคตรเหี้ยเลยครับพี่
เฮียจริงๆครับ เดี๋ยวลงรถให้ให้พี่เขาไปลองนะครับเดี๋ยวพี่เอา เอ็น แม็กซ์ ตามผมไปก็ได้นะครับพี่ พี่ลองขับเลยใช่ปะ
ได้ครับได้ครับ
ขับไปไม่ได้นะพี่มียามอยู่ข้างหน้านะ
เทิร์นยางได้ไหมครับ
ก็คือไม่เป็นไรนะครับให้ไปลองนะครับจะเอาไปขโมยของกูก็ไปครับรถกระบะมึงจอดอยู่ที่บ้านกูครับแลกกันนะครับ เฮ้ยรถกระบะมันถูกกว่านี่หว่าเฮ้ยแพงกว่าดิรถกระบะมันก็หกเจ็ดแสนแล้ว ไงบ้างพี่
โอเคครับ คุ้มมากๆเลยผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลย ใครได้คันนี้ไปคุ้มจริงๆครับ เพราะว่าหนึ่งได้ท่อฟูสองได้กันสะบัดได้ปั๊มบนน็อตทั้งคันเลยนะ หกล่างคาร์บอน Limburger อีกนะฮะ
ครับผม
นี่นะฮะคาร์บอนทั้งคันเลย นะครับ คุ้มจริงๆครับรถรถสวยเลย
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับน้องๆก็ไม่ต้องตัดที่อะไรเลยว่าเดี๋ยวก็ขึ้นกระบะเลยง่ายดีใช่ไหม
ครับ ได้ครับ
โอเคพี่ขี่ไปเลยอย่าผมมานี่ก็ได้ครับพี่ พี่เอาบันไดมาปะเนี่ย
ยกขึ้นครับ
<laughs> ใช่เหรอโอ้มีเอาบันไดมาแล้วบอกยกขึ้น
ค่อยยกบันไดขึ้น
เออผมว่าจะถามว่าปกติพี่ก็มาซื้อขายคนเดียวนี่นะ
ใช่ครับ ไม่เราต้อง คัดรถให้ลูกค้าด้วยไง มัน เราต้องมาดูเอง คืออย่างเงี้ยจบ
คือมั่นใจเลยใช่ปะ
มั่นใจผม
มีทีมงานปะของพี่อ่ะ
มีครับมีลูกน้องสามคนแต่ว่าเวลาวิ่งซื้อรถผมจะวิ่งเอง
อ๋อ แต่ถ้าใครอยากจะไปใครอยากจะมาซื้อบิ๊กไบค์นะครับ เอ็ม เอ็ม Bike
ครับผม
เดี๋ยวพี่ส่งเอ่อ
หน้าเพจ
หน้าเพจอะไรไหมผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแบบเผื่อเด็กๆน้องๆแบบใครแบบ เอฟ ซี ในนี้แบบเคยแบบอยากจะขายบิ๊กไบค์อยากจะซื้อบิ๊กไบค์ไปซื้อร้านพี่ได้ใครอย่าใครจะว่าเฮ้ยผมมาโปรโมทให้ไม่ได้นะไอ้เหี้ยกูมาขาย <laughs> กูแย่กูต้องขายแล้วน้องๆไอ้เหี้ยจะอยู่ไม่ได้แล้วนี่เขาซื้อจริงจบจริงนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับน้องๆใครชอบคลิปนี้ก็แล้วแต่พวกมึงจะกด subscribe กดแชร์แล้วแต่พวกมึงแล้วไปแล้วลูกลูกรักกูโอเคขึ้นแล้ว โอ้ยเคมีล็อกกันด้วยเหรอ ไม่ช้ำนะครับ ดูการรัดของเขานะครับ อ๋อ อย่างนี้พี่รับซื้อมารับซื้อถึงที่เลย
รับซื้อถึงบ้าน
เวลาถ้าขายเอาไปส่งถึงบ้านเหมือนกัน
ส่งถึงบ้านเหมือนกัน เอางี้ครับเบิร์ดรถที่ซื้อขายกับผมนะ
อ๋อ
ผมการันตีเลยนะครับ ไม่ต้องมาดูรถก็ได้ หมายถึงว่าลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์อย่างเงี้ย ผมส่งเอ่อไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงบ้านเลยครับอยู่อยู่ที่ไหนของประเทศไทยนี้ก็
อ๋อ
ส่งไปได้เลยครับ
อืม นี่มาจากมหาชัยนะครับ มาถึงคลองสี่ก็ระยะทางก็ร้อยโลได้ป่ะพี่
ร้อยร้อยร้อยโลครับ
เนาะ ร้อยโล ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะมาถึงนี่ เออผมว่าจะถามว่าแล้วอย่างนี้มันขึ้นมอเตอร์เวย์ทางด่วนได้ป่ะ
ขึ้นทางด่วนก็
มอเตอร์เวย์ได้อยู่ใช่ป่ะ
มอเตอร์เวย์ได้อยู่ครับ แต่ว่าทางด่วนก็
แต่แต่ทางด่วนต้องเป็นบางที่
ห้าร้อยครับ
โดน
รออะไรล่ะครับ อะไรล่ะครับ
<laughs> โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เดี๋ยวผมก็ จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยว รอรถเสร็จปุ๊บก็โอนเงินก็จบละ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มันเป็นสถานการณ์ย่ำแย่เราก็ต้องขายได้ก็ต้องขายไปก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าเรามีเราค่อยหาใหม่เอา เดี๋ยวถ้ามีกูก็ทักไปหาพี่เขาแหละ ขอให้พี่แบบให้เขามาส่งเลย ไม่ต้องไปซื้อถึงร้านเขา ไม่ต้องอะไรมากมาย ปิดคลิปเพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณมากนะครับ ใครอยากติดตามนะครับ ถ้าใครอยากซื้อรถบิ๊กไบค์หรือซื้อรถบิ๊กไบค์มือสองหรือว่ารับซื้อรถบิ๊กไบค์มือสองก็ติดต่อนะครับ พี่ชื่ออะไรวะพี่ชื่ออะไรวะ
เอ็มเอ็มไบ
ชื่อเล่นอ่ะอ๋อ
พี่เบล
พี่เบล เอ็มเอ็ม
เบลเอ็ม
ไบค์
เอ็ม ไบมหาชัย
เดี๋ยวผมจะขึ้นมหาชัยให้นะครับ เดี๋ยวขึ้นเพจให้ โอเค ปิดคลิปเพียงเท่านี้
จัดไปเต็ม ระบบ
Let's go.
ไปเต็มระบบ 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 ไอสัตว์ไอพวกสถุนหมา ไปเต็มระบบ